กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกัน กสร
สวัสดีค่ะ พบกับสรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 3 ธันวาคม 2564 เริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ วันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น จัดกิจกรรมสร้างความเข้มแข็งชมรมแรงงานนอกระบบ ณ ศาลาประชาคม บ้านหนองจิก ตำบลหนองแวง อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น มีแรงงานนอกระบบ กลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้าน เข้าร่วมโครงการจำนวน 28 คน ในการนี้สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานที่ 6 ได้ร่วมกิจกรรมและให้บริการซ่อมเครื่องยนต์แก่ผู้ที่มาเข้าร่วมกิจกรรม เวลา 10 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการตรวจติดตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในสถานประกอบการ เพื่อดำเนินงาน Bubble and Seal ระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 9 ธันวาคม 2564 เวลา 14 นาฬิกา นายสมชาย เอื้อจารุพร ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เดินทางมาตรวจราชการ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น เพื่อสร้างความเข้าใจแนวทางการตรวจราชการ และรับทราบแผนการดำเนินงาน ตลอดจนรับฟังปัญหา อุปสรรค และให้ข้อเสนอแนะแนวทางในการดำเนินงานให้สำเร็จ ตามนโยบายกระทรวงแรงงาน และตามนโยบายกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประจำปีงบประมาณ 2565 วันที่ 1 ธันวาคม 2564 เวลา 13 นาฬิกา นายพัฒนาชาติ ชุมทอง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมการเสวนา เรื่อง วิถีชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงกับการจัดการปัญหาหนี้นอกระบบ ณ โรงแรมอวนี ขอนแก่นโฮเทล แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ จังหวัดขอนแก่น โดยมีนายสมชาย เอื้อจารุพร ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธาน วันที่ 2 ธันวาคม 2564 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที เจ้าหน้าที่ในสังกัดสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ร่วมต้อนรับ นายอภิชัย หาญสุริ ในการเดินทางมาดำรงตำแหน่งสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น และร่วมประชุมมอบแนวทางนโยบายการปฏิบัติงานในการขับเคลื่อนภารกิจ ตามนโยบายกระทรวงแรงงาน และนโยบายของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประจำปีงบประมาณ 2565 ให้บรรลุตามนโยบายและเป้าหมายที่กำหนด วันที่ 3 ธันวาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา นางณัฐนรี แก้ววังปา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่สอบข้อเท็จจริง กรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้ สถานประกอบกิจการ ประเภทผลิตและจำหน่ายสำลีก้าน วันที่ 5 ธันวาคม 2564 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที นางณัฐนรี แก้ววังปา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมพิธีถวายพานพุ่ม เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร พระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ณ ห้องแก่นเมือง ชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น โดยมี ดร.สมศักดิ์ จังตระกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธี ในรอบสัปดาห์นี้ ดำเนินการให้คำปรึกษา นายจ้าง ลูกจ้าง ประเภทกิจการรถยนต์ หมู่บ้านจัดสรร และอื่นๆ เกี่ยวกับเรื่องสิทธิ หน้าที่ตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงาน และความปลอดภัยในการทำงาน ดำเนินการรับคำร้องลูกจ้าง ประเภทกิจการ สถานพยาบาล ร้านอาหาร และอื่นๆ จำนวน 7 ราย ลูกจ้างรวม 7 คน เกี่ยวกับค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา และอื่นๆ เป็นจำนวนเงินกว่า 238,214 บาท ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้าง ประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้าง จำนวน 1 ราย ให้ได้รับค่าจ้าง เป็นจำนวนเงิน 29,100 บาท กสร. คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน และพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ